เจียวไม่ได้จำว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเธอน่ะเป็นไรไหมถึงเขาที่
หวัดดีฮะ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Two Piece แต่เป็น map ในตำนานที่แบบว่าเคยทำคลิปไว้เยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวผลมังกร Awake หรือว่าผลตื่นนี่เองนะฮะอ่ามังกรตื่นนะมังกร วี สอง บอกเลยว่าโคตรเท่นะมันเท่ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยววันนี้จะมาสอนหาด้วยนะคุณผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นเลยก็ขอโปรโมทร้านกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะร้าน EditMeis ช็อปร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยและรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ วี พี มีหลาบฟูและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope-Store ช็อปร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยและรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ วี พี มีหลาบฟูและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวผลมังกรตื่นกันนะฮะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างและบอกเลยว่าโคตรเท่นะฮะนี่ก็มังกร Awake เนี่ยก็นี่ฮะมันก็จะมีทั้งหมดสี่ท่านะแต่มันสามารถแปลงร่างได้ด้วยคือการกดตัว T เป็นการแปลงร่างเป็นมังกรตัวใหญ่นะฮะอ่าส่วนกดตัว F เนี่ย กดตัว F เป็นการบินธรรมดานะแบบว่าไม่ได้เป็นร่างมังกรนะแต่ว่ามันจะเพิ่มปีกแล้วก็หอกออกมาครับคุณผู้ชมเนี่ย คือแม่งโคตรเท่ครับคุณผู้ชมนะเออมีหอกด้วยนะฮะแล้วก็หอกเนี่ยสามารถแบบว่ากดคลิกที่จอเนี่ยกดคลิกที่จอมันสามารถยิงได้ฮะ เนี่ย มันจะเป็นดาบยิงออกไปครับคุณผู้ชมอย่างเฟี้ยวฮะแต่ว่าผมไม่ได้อัพ stat ค่าผลปีศาจนะครับ แล้วก็เรากดตัว F ใช่ไหมเราก็สามารถบินได้แบบอิสระเลยเราสามารถหยุดก็ได้นะ เนี่ยเราสามารถยิง skill บนอากาศก็ได้นะครับเออคือดีมากครับ โคตรเฟี้ยวนะฮะโอ้โหแล้วแบบว่ายิงมี skill ยิงไกลเนี่ยเหมือนดาบไอ้นี่เลยนะครับดาบแวมไพร์นะครับ เออแต่ดาบแวมไพร์อาจจะเร็วกว่าแต่ว่าเนี้ยเนี่ยคือดีมากนะครับ เออใช้ได้เลยนะฮะ โอ้โหเท่นะครับผมเท่แค่ปีกเนี่ยผมก็รู้สึกประทับใจแล้วครับนะแล้วก็มาดูท่าตัว E กันนะครับนี่ท่าตัว E ท่าตัว E กดไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นอุ้ย อุ้ย เหมือนเป็นการยิงพลังแล้วก็ระเบิดตู้มนะฮะเออเดี๋ยวขอใส่หูฟังก่อนว่ามีเสียงเอฟเฟกต์หรือเปล่านะฮะ นี่ cooldown หกวิ cooldown เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้นะน่าจะสิบวิกว่าๆนะครับ มาฮะก็ตอนนี้ใช้ได้ได้อีกแล้วนะฮะ กดตัว E เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นการแบบ หมัดรัวฮะคุณผู้ชมนะเนี่ย เนี่ย มันเป็นหมัดรัวฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเวลาบินเนี่ยเวลาบินเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะฮะเออนี่กดตัว E เนี่ยมันเป็นการยิงพลังออกไปข้างหน้าแล้วก็ระเบิดตุ้มนะเวลาที่บินนะครับแต่พอไม่บินเนี่ยมันเป็นหมัดโอล่าเว้ยนะเออแล้วก็มีท่าตัว R ด้วยนะคุณผู้ชม ท่าตัว R ครับเดี๋ยวเราลองบินนะฮะ อ่ะกดบิน โอ้เป็นการสร้างโล่นะอันนี้เนี่ยน่าน่าจะแบบว่าเป็นอมตะชั่วคราวนะคุณผู้ชมครับเออ cooldown โคตรนานนะครับ เออแต่ไม่รู้เนี่ยว่าตอนไม่แปลงร่างเนี่ยมันจะสามารถเป็นท่าอื่นได้หรือเปล่านะเออนะครับ แจ๋วเลยนะฮะ มาครับ cooldown ก็ใกล้จะใช้ได้แล้วนะครับดูซิว่าแบบไม่บินนะดูซิว่าจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชม อ่าแบบไม่บินนะฮะกดตัว R เฮ้ย เหมือนเป็นการพ่นไฟแบบ อ่าเอาไฟออกมารอบๆตัวครับคุณผู้ชมนะเออฟิวอ่ะคือบินก็เป็นอีกท่าคือไม่บินก็เป็นอีกท่าเออ เนี่ย บึ้มบึ้มบึ้มนี่มีฝุ่นด้วยนะฮะโคตรโคตรสมจริงนะฮะแล้วก็มาดูตัวทีกันครับโอ้โหบอกเลยว่าตอนแปลงร่างโคตรเท่ครับคุณผู้ชม ถ้าถามว่าทำไมผมถึงตกใจท่านะเพราะว่าผมไม่เคยใช้ท่าให้คุณผู้ชมหรือว่าไม่เคยใช้ท่าตอนที่แบบว่าทำคลิปให้ดูนะเพราะว่ามาใช้แบบสดๆในไลฟ์นี้เลยเออไม่ใช่ในไลฟ์ดีในคลิปนี้นะฮะ เฮ้ยนี่ครับนี่คือตอนแปลงร่างนะโคตรเท่นะครับคุณผู้ชมเฮ้ย มันมีปีกด้วยนะแล้วก็มีแบบว่าโหเหมือนในการ์ตูนนะครับเออและหน้าตาคือแบบน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> นะหน้าตาแล้วก็ตัวใหญ่มากอ่ะตัวใหญ่กว่า วี หนึ่ง อีกนะคุณผู้ชม แล้วก็เวลาบินนี่ก็บินก็ บินพอประมาณกับ วี หนึ่ง เลยนะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวมันใหญ่ใช่ไหมมันก็เลยบินไวกว่า วี หนึ่ง นะคุณผู้ชมนะฮะเออเฮ้ยเท่ว่ะเราลองกด skill ดูนะ กดตัว E เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นพลังอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้แล้วก็ยิงหอกออกไประเบิดปะเอ้าไม่ระเบิดว่ะมาเดี๋ยวลองใช้ท่าตัว R กันนะครับคุณผู้ชม โอ้ เป็นการคำรามคำรามโคตรใหญ่เลยฮะเออสุดยอดการคำรามนะครับโคตรใหญ่ฮะ โอ้โห อ่ะกดตัว E ครั้งหนึ่งนะ เหมือนเป็นการแบบรวบรวมพลังตรงนี้แล้วก็ยิงหอกออกไปครับ เนี่ยฮะแล้วก็บึ้มมาเหมือนตอนไม่แปลงร่างแบบว่าไม่แปลงร่างเป็นมังกรนะครับเออนี่นะครับก็คือผลมังกร วี สอง นะฮะ โอ้โห เนี่ยถ้าคำรามโคตรใหญ่ครับคุณผู้ชม ดีดีนะครับผลมังกรนะคุณผู้ชมครับก็ลองหามาใช้ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนหาว่ามันหาไงนะครับ อ่านี่ยิงหอกออกไปฮะเออแล้วก็ขอกลับร่างก่อน กดตัว F ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอ่ากดตัว T ไปการกลับร่างนะครับนี่ฮะ เออนี่เฮ้ยคือดีมากเลยนะคุณผู้ชมต้องไปหากันมาแล้วครับมาเดี๋ยวผมจะสอนหาเลยแล้วกันว่ามันหายังไงนะคุณผู้ชมครับ เอาละครับก็มาดูวิธีการทำผลมังกร Awaken กันนะคุณผู้ชมว่ามันทำจังไดนะฮะก็วิธีทำนะก็คือเราต้องหาผลแมวนะฮะผลแมวเนี่ยห้ามกินเด็ดขาดเราต้องหามาเป็นลูกแล้วก็เก็บไว้กับตัวนะห้ามกินเด็ดขาดนะฮะแล้วก็ผลแมวสามารถหาได้จากการสุ่มนะครับ มันจะมีหนึ่งสุ่มแล้วก็ใช้ยี่สิบเพชรห้าร้อยเพชรหรือว่ามณีเนี่ยนะฮะก็อันนี้คือแบบว่าห้าร้อยเนี่ยเราสามารถซื้อผลแมวได้เลยนะครับส่วนยี่สิบเนี่ยคือการสุ่มผลแบบปกติคือใช้เพชรสุ่มนะครับอ่าใช้เพชรสุ่มไม่สามารถใช้ทองสุ่มได้นะครับ อ่าแล้วก็มันจะมีโอกาสได้ผลแมวแต่ว่าโอกาสเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าอาจจะได้ยากมากเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะใช้หนึ่งสุ่มหนึ่งสุ่มคืออะไรมาเปิดมาที่เมนูฮะคุณผู้ชมนี่ แล้วก็เปิดมาที่ร้านค้าครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นค่าสุ่มนะที่เราสามารถสุ่มผลได้สมมติว่าเรามีสี่สิบหกสุ่มเนี่ยเราสามารถสุ่มได้สี่สิบหกผลนะคุณผู้ชมครับ อ่าแล้วก็ค่าสุ่มเนี่ยเนี่ยมันสามารถตีเจ้าทะเลได้ครับคุณผู้ชมนี่ เจ้าทะเลเนี่ยมันจะ drop ค่าสุ่มแต่ไม่รู้ว่ามัน drop เท่าไหร่แต่มันน่าจะ drop ไม่ก็ drop หนึ่งอันนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็เราก็สามารถเนี่ยเอามาสุ่มผลได้เลยนะฮะ อ่าสุ่มผลไปเลยฮะโอกาส drop นี้อาจจะยากไปหน่อยนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าผลแมวเนี่ยมันหายากนะครับ อ่าเดี๋ยวผมสุ่มนิดหน่อยพอเพราะว่าจะได้เอาไปแจกในไลฟ์นะครับผม เอ้ยจะได้ไหมจะได้ไหมน่าจะไม่ได้นะครับแล้วก็เซิร์ฟ ping ด้วยนะฮะเออโอเคไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราสามารถใช้มณีสุ่มได้ เราจะรู้ได้ไงว่าค่ามณีเรามีเท่าไหร่เราสามารถเปิดมาที่เมนูฮะคุณผู้ชมครับ แล้วก็เปิดมาที่ shop อ่าหรือว่าร้านค้านะคุณผู้ชมครับ อ่าตรงสีม่วงนี้เนี่ยตรงที่เมาส์ผมชี้เนี่ยมันจะเป็นค่ามณีที่เรามีนะครับตรงนี้ผมมีประมาณ หนึ่งพัน แล้วใช่ไหม ค่ามณีเนี่ยสามารถตีบอสหนวดขาวได้นะครับที่มารีฟอร์ดนะครับแต่ว่าบอสหนวดขาวจะเกิดประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับหรือว่าใครขี้เกียจรอก็สามารถตีเจ้าทะเลได้นะเจ้าทะเลนี่ drop ประมาณแบบว่าสามสิบเพชรบ้างไม่ก็ยี่สิบเพชรไม่ก็มากกว่านั้นนะคุณผู้ชมครับก็สามารถตีเจ้าทะเลได้นะคุณผู้ชมครับอ่าแล้วก็เอามาสุ่มได้เลยนะฮะหรือว่าผลแมวเนี่ยสามารถซื้อด้วยห้าร้อยมณีนี่ผมจะซื้อด้วยห้าร้อยมณีเลยแล้วกันนะครับ อ่าหน้าตาผลแมวเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมอ่าพอเรามีแล้วเนี่ยเราอยากกินเด็ดขาดนะเราเก็บใส่กระเป๋าได้เลยครับปึ๊บ อ่าพอพอได้ผลแมวแล้วมันใช่เฮ้ยไม่ใช่พอได้ผลแมวมาแล้วใช่ไหมนะฮะเราก็มาที่เกาะนี้นะครับอ่ามองมาที่ทางนี้มันจะมีเกาะหิมะนะคุณผู้ชมครับอ่าแล้วเราก็ไปที่หลังเกาะหิมะได้เลยครับคุณผู้ชมอ่ามันจะมีเกาะใหญ่ๆเกาะหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวผมจะขอเร่งคลิปเพื่อให้คุณผู้ชมรู้ว่าเป็นทางแบบไหนนะคุณผู้ชมครับ เอาละครับก็นี่ก็คือเกาะที่แบบว่าเราต้องมาลง dungeon นะเพื่อไปทำผลมังกรตื่นนะอ่านี่ครับก็คือเกาะนี้เลยนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้ลานว่างๆนี้นะครับอ่าลานว่างนี้เนี่ยก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่หนึ่งตัวก็คือตัวนี้เลยนะครับ นี่มันจะอยู่มุมนี้นะครับ อ่าแล้วก็เราก็ถือผลแมวที่เราได้มานะครับคุณผู้ชมครับ อ่าถือผลแมวมาเลยครับผมปึ๊บ โอเคพอเราถือผลแมวแล้วใช่ไหมเนี่ยเรากดมาที่ เอ พี ซี ก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วยถือผลแมวฮะ แล้วจากนั้นเราก็กดยืนยันได้เลยเนี่ยครับถือผลแมวปุ๊บกดยืนยันปั๊บนี่ เราก็จะวาร์ปมาที่นี่นะแล้วก็จะมีแบบว่าตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะอ่าแล้วก็ฆ่ามันให้ตายพอฆ่าตายแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ผลมังกรนะอ่าพอฆ่ามันตายแล้วมันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอฆ่ามันก่อนแล้วกันนะฮะ นี่มันจะเป็นแบบว่าออกมาจาก dungeon แล้วก็รอลุ้นเลยว่าจะได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนี่ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้เลยจะได้รู้ว่าได้ผลอะไรนะฮะมันอาจจะได้ Dark Fruit หรือว่าผลแสง Awake นะฮะหรือว่าจะเป็นผลมังกร วี สอง นะฮะนี่ครับเออบางบางอันก็ได้อาวุธนะฮะเอออาจจะได้อาวุธด้วยนะคุณผู้ชม แต่โอกาส drop มังกรเนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคุณผู้ชมครับ เออโอเคครับไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ ก็คือเราต้องตีไอ้ตัวนี้เนี่ยจนกว่าจะได้มังกรนะคุณผู้ชมครับมันอาจจะไม่ได้บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมครับอ่าถ้าได้มันก็จะเป็นคำว่า Dragon Awaken นะฮะก็นี่ก็คือหาผลมังกรนะคุณผู้ชมครับวิธีหานะครับผมถ้าวันนี้เนี่ยผมสอนไม่รู้เรื่องแต่อย่างใดก็ขออภัยด้วยเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมไลฟ์สดมาห้าชั่วโมง <laughs> นะ อาจจะพูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะแต่ว่าวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคุณผู้ชมครับบ๊ายบายจ้า